อะไร
ที่ทำให้รู้สึกดีเหรอ
ก็ตอนเพลงที่ชอบ random ขึ้นมาเอง
วันที่ได้ work from home แบบขี้เกียจขี้เกียจ
เจ้าอ้วนมันยอมเล่นด้วย
กลิ่นเสื้อที่เพิ่งซัก
สอนอาม่าให้ใช้ฟิลเตอร์
ได้ของดีตอนลดราคา
ตอนที่บางอย่างมันแอบชัดขึ้น
เรื่องบังเอิญบังเอิญที่ทำให้ยิ้มได้
ได้ทำอะไร
ที่เหมือนกลับไปเป็นเด็ก
เพราะเรื่องที่ทำให้รู้สึกดี บางทีก็เป็นเรื่อง แค่เนี้ยก็เหมือนกับโออิชิกรีนทีมี L-Theanine ที่มีอยู่ในชาเขียว แค่ได้ดื่มก็รู้สึกดี ทุกทีเลย